สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ขอแนะนำสปอนเซอร์หลักจากช่องของเรานะครับ ร้านเติมเกม LINE Rangers ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ มารุช็อปนะครับ ใครที่สนใจซื้อแพ็กเกจ LINE Rangers ต่างๆ สามารถทักแฟนเพจสอบถามไปได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งไว้ใต้ description นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ ใครที่ใช้บริการเสร็จสิ้นแล้วนะครับ อย่าลืมมาบอกมาจากช่องของเรานะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อนะครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับอยู่กันในช่อง 1 GTC นะครับก็คลิปที่แล้วนะครับผมก็ได้ทำการนะครับเปิดหาเกียร์ Ranger ไปนะครับผมก็ได้เกียร์นะครับ8ดาวใน collabo นี้นะครับก็คือสนับไหลเฮลาเคสนะครับได้มาอีก 1 ชิ้นนะครับก็เสริมแกร่งให้ม็อบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับบอกได้เลยนะครับว่าเห็นผลได้ชัดมากนะครับทีมผมเปลี่ยนไปมากเลยพอได้เกียร์ชิ้นนั้นมานะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงนะครับ Ranger อีกหนึ่งตัวนะครับที่ผมทำการ เพิ่มนะครับความสามารถเข้าไปนะครับแล้วทำให้ทีมผมเนี่ยพัฒนาขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับก็คือนี่เลยนะครับก็จะเป็นตัวละครเอเลนนะครับนี่เลยเอเลนนะครับเป็นเอเลน9ดาว max นะครับอันนี้ผมถอดเกียร์ทิ้งไว้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปทดสอบกันนะครับอ่ะก็ต้องขอเกริ่นก่อนนะครับเอเลนเนี่ยนะครับ ID หลักผมเนี่ยปั้น9ดาว max เรียกได้ว่าต้องหลายเดือนแหละนะครับต้องนานแล้วนะครับก็ใช้มาบอกได้เลยนะครับว่าตัวนี้นะครับอย่างที่เรารู้กันนะครับเป็นพลังไม้นะครับไม้นะครับอวยนะครับเป็นธาตุอวยของตัวเกมอยู่แล้วนะฮะก็คือว่าเก่ง skill ดีนะครับก็คือข้ามไปป่วนแนวหลังศัตรูนะครับก็คือเป็นตัวกระโดดป่วนนะครับสร้าง damage ส่วน skill 2ก็เพิ่มเลือด 400% นะครับเพิ่ม barrier แล้วก็เพิ่มหลบทักษะดีนะครับดีหมดเลยนะครับความสามารถ hyper ดีอยู่แล้วนะครับก็คือออกปฏิบัติการหยุด 5 วินะครับปัจจุบัน top ตำนานใช้กันให้พึบพับเลยนะแล้วตัวละครเอเลนตัวนี้นะครับเรียกได้ว่ายังติด top ตำนานกันเกือบทุกทีมเหมือนกันนะครับกับม็อบเลยนะครับ ยังติด กับ top ตำนานเกือบทุกทีมนะครับด้วยความสามารถหยุด 5 วินะครับแล้วก็ความสามารถตัวที่ผมมองว่าดีนะ เป็นกระโดดไปป่วนนะครับแล้วก็มีสร้าง barrier ให้เพื่อพรรคพวกด้วยให้เพื่อนๆนะครับที่เปลี่ยนไปนะครับจากที่ผมเล่น9ดาว max นะครับ ผมมีนะครับตัว reset ความสามารถ9ดาวเนี่ยอยู่ประมาณ3ชิ้น ก่อนที่ผมจะ รีหาความสามารถนี้นะครับก็คือผมรีไป2ใบนะครับตอนแรกเนี่ยผมใช้ความสามารถอันนี้อยู่นะครับก็คือ ต่อต้านน้ำแข็งกับพายุหิมะนะครับรีครั้งแรกนะครับออกอันนี้ <laughs> รีครั้งต่อไปได้ฟื้นพลังมาอันนี้ถือว่าดีนะครับก็ต้องพูดเลยนะครับว่าทั้ง3อันเนี่ยนะครับอันที่ดีที่สุดนะครับผมได้จับแล้วก็คืออันนี้เพราะว่าผมอ่ะไม่ได้ใช้อันเนี้ยมาต้องผมไม่เคยใช้เลยนะครับสำหรับฟื้นพลังเนี่ยเอเลน ID หลักผมนะผมไม่เคยใช้ฟื้นพลังเลยเพิ่งจะมาใช้และรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีอย่างมากเลยมันดีแบบดีมากและอยากบอกต่อให้ทุกคนไปลองเล่นกันใครที่มีเอเลน9ดาว max นะครับหรือเล่น9ดาวไว้แล้วนะครับเอาความสามารถนี้มาช่วยเถอะครับผมบอกเลยว่าดีนะฮะดีแบบดีจริงๆนะครับส่วนอันเนี้ย ฟื้นฟูแร่ธาตุเนี่ยผมมองว่ามันไม่จำเป็นนะครับฟื้นฟูแร่ธาตุบางส่วนนะครับผมเฉยๆนะส่วนไอ้ต่อต้านน้ำแข็งกับพายุหิมะเนี่ยถามว่าดีไหมดีครับดีตรงที่เวลาเขาพัดมาหรือน้ำแข็งใส่เราเนี่ยเราจะสามารถวิ่งไปได้ปกติแต่เรื่องพวกนี้ผมมองว่าเราสามารถพึ่งไอเทมได้อย่างสมมติว่าถ้าเขาพัดมาเราก็พัดเขากลับ ถ้าเขายิงน้ำแข็งมาเราก็กดอมตะได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องแบบไปต่อต้านน้ำแข็งกับพายุหิมะอันนี้ผมเลยมองว่าไม่จำเป็นนะครับส่วนที่ผมได้และเอเลนผมนึกว่าเกิดใหม่อ่ะนึกว่ามาจุติใหม่นะครับก็คือฟื้นพลังนะครับเมื่อ Ranger นะครับเข้าข่ายแพ้นะครับก็คือเหมือนจะตายอ่ะนะครับเหมือนจะตายแล้วมันก็จะฟื้นฟูตัวเองมา 70% แค่1ครั้งต่อ1ตัวนะครับย้ำนะครับว่า1ครั้งต่อ1ตัวนะ1ครั้งต่อ1ตัวนะครับแต่ไม่ได้ติดทุกตัวโอกาสติดนะครับ 80% นะครับสำหรับ skill นี้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ดูนะครับ1ตัวต่อ1ครั้งเท่านั้นนะครับแค่ครั้งเดียวแต่ผมมองว่าแค่ครั้งเดียวเนี่ยก็เป็นประโยชน์สำหรับผมแล้วเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะอ่ะโอเคเดี๋ยวผมพาไปทดสอบ skill นี้ให้ทุกคนเห็นกันก่อนเผื่อคนยังงงว่าไอ้ skill เนี่ยมันดียังไงนะครับแล้วมันเหมาะกับเอเลนเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวผมพามาดูก่อนให้เห็นภาพกันนิดหนึ่งนะฮะก็คือที่ผมต้องถอดเกียร์นะครับช่องกลางออกเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่เห็นภาพกันเดี๋ยวมันจะไม่ชัดนะครับอันนี้เดี๋ยวมาทดสอบให้ดูนะก็ผมถอดเกียร์ช่องกลางออกเพราะว่า Ranger จะได้บางหน่อยเพราะว่าใส่เกียร์ช่องกลางไปแล้วมันถึกมันเลยมองเห็นภาพยากนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมจะปล่อยมาเอเลน นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็น skill นะครับ skill 2ก็คือ skill buff หน้าป้อมนั่นเองเพิ่มเลือดเพิ่มต้านนะครับ อมตะ นะตีปุ๊บ นะครับเห็นไหมครับว่าความสามารถ9ดาวเนี่ยของเอเลนเนี่ยคือถ้า Ranger เข้าข่ายตายนะครับหรือเลือดจะหรือว่าจะตายแล้วอ่ะมันก็จะเด้งขึ้นมานะครับหรือ Ranger ตัวนั้นโดน skill damage ตายไปอ่ะมันก็จะเด้งขึ้นมาให้เห็นแบบนี้คือโดน damage skill ตายปุ๊บมันก็จะเด้งมาแบบเนี่ยฟื้นพลังแบบเนี่ยโอกาส 80% ต่อ1ตัวนะครับเท่านั้น ก็เท่ากับว่า ถ้าผมเนี่ยปล่อยหลายๆตัวอย่างสมมตินะผมเล่นด่านยากเนี่ยผมปล่อยหลายๆตัวเนี่ยมันก็จะนับ ก็คือมันจะมีโอกาส1ตัวก็คือจะฟื้นมา1ครั้ง70% เนี่ยผมมองว่าเยอะนะโอกาสฟื้นมา 70% สำหรับเลือดเนี่ยก็คืออย่างมี100ล้านก็70ล้านนะฟื้นเข้ามาก็ถือว่ายังเอามายืนต่อได้อีกนิดนึงลองสังเกตดูนะครับนี่ คือ1ตัวนะครับต่อ1ครั้งแล้วผมปล่อยไป10ตัวเนี่ยมันอาจจะติดสัก8ใน10 7ใน10นะครับเห็นไหมว่ามันสีเขียวมาพึบพับเลยเดี๋ยวผมเอาคูณ2ออกให้นะก็คือเราปล่อยไปประมาณสักผมมาเป็นคนที่เล่นปล่อยตัวไวนะครับเป็นคนชอบเล่นปล่อยตัวไวนะครับเดี๋ยวดูก็คือถ้าเราปล่อยมาหลายๆตัวแบบนี้มันมีโอกาสที่จะติด2ตัว2ติด2ตัวเลยเนี่ยอันนี้ติดอีก1ตัวแต่มันจะไม่ติดตัวซ้ำอันนี้ติด2ตัวติดเห็นไหมเมื่อกี้ก็เท่ากับว่า เนี่ยมันมีโอกาสฟื้นแบบเนี้ยรัวๆแล้วผมมาเป็นคนที่เล่นแบบปล่อยตัวไวแบบนี้อยู่แล้วเท่ากับถ้าผมปล่อยเอเลนไปกองทัพน่ะและเอเลนผมเนี่ยกระโดดไปโดน damage ตายใช่ปะมันก็จะมีโอกาสแบบฟื้นคืนมาแบบเนี้ยฟื้นมาอีก ฟื้นมาอย่างน้อยมันยังเป็นตัวที่ ต่อให้มันกระโดดไปตายแล้วมันมีความสามารถนี้มันก็จะฟื้นมาอีกทุกคนเห็นภาพไหมว่าผมอะเล่นปล่อยตัวเยอะผมคนเล่นปล่อยตัวไวแล้วถ้าตายปุ๊บฟื้นมาตายปุ๊บฟื้นมาหลายๆตัวแบบเนี้ยมันจะช่วยแบบทำให้ยืนได้นานขึ้นทำให้ยืนได้นานขึ้นและป่วนได้ดีมากขึ้นนั่นเองนะครับก็คือเหมือนไปยืนรับ damage ได้อีก เหมือนอารมณ์แบบไปโดน skill ตายปุ๊บฟื้นมารับ damage ได้อีกนะครับแล้วตัวหลังเราก็จะไปซ้อนแล้วก็ไปรับ damage อยู่เงี้ยเรื่อยๆนะครับแล้วก็ฟื้นมาเงี้ยอันนี้ถือว่าดีนะครับประมาณนี้เดี๋ยวไม่ชัดเดี๋ยวไปใน PVP กันนะครับผมเตรียมทีมไว้ละโอเคนะครับไปเดี๋ยวเราไปทดสอบกันนะครับสำหรับตัวเอเรนนะเดี๋ยวให้ดูกันชัดๆใน PVP นะครับอันนี้คือ ผมมองว่ามันเอามาป่วนได้ดีนะเอามาป่วนได้ดีนะครับอันนี้ก็เจอกับแจ็คเดี๋ยวดูนะว่าติดไหม อันนี้โดนน้ำแข็งนะโดนน้ำแข็งติดหรือเปล่า นี่เห็นไหมมันจะฟื้นขึ้นมาแบบนี้แล้วผมก็จะปล่อยไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับเท่ากับมันก็จะยิ่งแบบถ้ามันมีโอกาสติดต้อง80ผมมองว่ามัน rate ติดค่อนข้างสูงนะ rate ติด80อะสูงนะเนี่ย พอตายปุ๊บเด้งฟื้นไหมอันนี้ฟื้นนะครับอันนี้ฟื้น อันนี้เราต้องปล่อยก่อนแจ็คเข้ามาเยอะอันนี้คือให้ดูกันนะฮะนี่ ดูไหมฟื้นไหมฟื้นไหมนะครับ อันนี้เขาพัดเรามานะครับ พัดกลับไป เดี๋ยวหยุดปล่อยก่อนเดี๋ยวมันเกรียนนะฮะเพราะว่ามันหยุดปล่อย5วิเดี๋ยวศัตรูฝั่งตรงข้ามปล่อยไม่ออก นี่ฟื้นไหม เห็นไหมว่ามันจะฟื้นค่อนข้างเยอะเห็นไหมเนี่ยฟื้นค่อนข้างหลายตัวเลยแต่ฟื้นแค่ครั้งเดียวต่อ1ตัวนะแต่ผมเล่นปล่อยตัวไวอยู่แล้วไงมันเลยได้เปรียบผมนะครับเห็นไหมฟื้นอีกแล้ว นี่ผมปล่อย auto เลยนะฮะ นี่ครับ เห็นไหมนี่ครับผมนี่เลยฟื้นฟื้นนะครับ นี่ฟื้นฟื้นเนี่ยแหละนะครับคือความโกงของเอเลนฟื้นพลังนะครับ นี่ครับเห็นไหมฟื้นฟื้นไหมอันนี้ไม่ฟื้นตัวเมื่อกี้เอาฟื้นมา1ตัวนะครับเห็นไหมมัน rate ติดค่อนข้างดีนะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยโอ้โห rate ติดดีครับดีมากเลยเห็นไหม นี่เห็นไหม นี่ rate ติดโอ้โหเนี่ยฟื้นกันมาตัว2ตัวบางทีก็ฟื้น3ตัวติดก็มีนะครับ ฟื้นเยอะนะครับเห็นไหมนี่เลยถือได้ว่านะครับเป็นความสามารถนะครับที่เหมาะกับเอเลนตัวนี้เลยนะครับก็คือกระโดดไปตายอย่างน้อยก็ฟื้นมาอีกยืนได้อีกหน่อยหนึ่งก็ยังดีแล้วก็ปล่อยเอเลนไปใหม่ให้ตายแล้วฟื้นใหม่อยู่แบบเนี้ยหลายๆตัวมันก็จะทำให้ทีมเราแบบพัฒนาขึ้นนะครับทีมป้องกันผมเล่นได้ดีมากขึ้นเลยนะครับอันนี้จริงๆอันนี้คือให้ดูกันนะครับนี่ แจ็ค damage หนักอยู่แล้วครับ นี่ผมไม่ได้ใส่ช่องกลางแต่เห็นได้ไหมครับว่าฟื้นมาค่อนข้างที่จะ สีเขียวๆเนี่ยตรงข้างล่างเนาะค่อนข้างเห็นเลยนะครับนี่สีเขียวๆ นี่ฮะนี่สีเขียวครับสีเขียวเห็นไหม นี่ครับสีเขียวเหมือนจะพลิกชนะนะ <laughs> ต่อให้แจ็คต้องหลายรอบนะอันนี้เหมือนจะพลิกชนะได้อยู่นะครับ ปึ๊บ นี่ครับกระโดดตีเรียบร้อยโดนขี่เป็นอาวุธไปด้วยครับแจ็ค ฟื้นไหมฟื้นไหมครับสีเขียวๆเด้งบ้างไหม นี่สีเขียวเด้งตรงนี้นะครับเห็นไหมสีเขียวจะค่อนข้างเด้งนะนี่เด้งเด้งเด้งนะครับบอกเลยว่า เอเลนผมเกิดนะก็ใครที่เล่นเอเลน9ดาวอยู่นะครับมีตั๋ว reset ความสามารถนะครับก็ลองเนี่ยรีหาฟื้นพลังมาเล่นกันดูนะครับคืออย่างน้อยเนี่ยมันยังช่วยทีมนะผม คืออย่างน้อยเนี่ยผมมองว่าถึงมันจะไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากมายแต่มันยังเป็นส่วนเล็กๆเนี่ยที่ทำให้ใน PVP เราได้เปรียบ ศัตรูด้วยนะครับอย่างเอเลนเนี่ยก็คือแบบมันจะช่วยทำให้แบบเราได้เพิ่มความโหดมาอีกนิดนึงก็จะทำให้ PVP เราเนี่ยมันยกระดับไปอีกนิดนึงก็ยังดีนะครับอันนี้ก็คือให้เห็นกันว่าเฮ้ยความสามารถอันนี้ดีนะใครมีเอเลน9ดาวนะครับ มีตัว reset ความสามารถเหลือเนี่ยลองรีเอเลนหาความสามารถนี้ดูนะครับมันจะช่วยทำให้เอเลนเนี่ยมันเก่งมากขึ้นนะครับ ประมาณนี้เลยโดน damage ไปต้องเนี่ยฟื้นมาปุ๊บแล้วมายืนต่อเห็นไหมทุกคนเริ่มเห็นภาพที่ผมพูดแล้วปะตายปุ๊บเด้งกลับมายืนต่อได้อีกทีหนึ่งก็ยังป่วนได้อีกอ่ะเห็นไหมมันคือมันยังมายืนรับ damage ได้อีกนะครับก็ถือว่าดีนั่นเองเห็นไหม เด้งฟื้นกลับมายืนได้อีกเนี่ยอันนี้คือให้เห็นกันอันนี้คือผมยังไม่ใส่เลือดช่องกลางนะถ้าใส่เลือดช่องกลางเนี่ยจะถึกแล้วป่วนได้มากกว่านี้อีกนะครับไอ้ผงเป็ดย่างของผมนะ นี่ครับเห็นไหม นี่ ประมาณนี้เลยนะครับเห็นไหมประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผลมันนั่นแหละประมาณนั้นนะครับก็คือให้เห็นกันโอเคเดี๋ยวเราไปทดสอบใน PVP กันบ้างนะครับว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับ PVP ผมตอนนี้ผมอยู่มา3ละนะครับเดี๋ยวผมขอใส่เกียร์กลับคืนไปก่อน นี่เกียร์เป็ดห่วงยางผมนะครับใส่กลับคืนไปเลย โอเค นี่ครับไปเดี๋ยวเราไปเล่นใน PVP กันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับเอเลนอันนี้คือผมให้ดูนะเนี่ยป้องกันชนะป้องกันชนะป้องกันชนะนะครับนี่ป้องกันก็มีแพ้บ้างมีชนะคือส่วนใหญ่เนี่ยผมจะแดงพลัดแดงพลัดเลยนะทีมป้องกันผมอะแต่พอผมเริ่มปรับเริ่มอะไรทีมผมเริ่มป้องกันดีขึ้นนะครับ พิชเชอร์9ดาว max น่ากลัวขอรีก่อนแล้วกันทีมนี้แล้วกันเนาะไปลุย เอาทีมนี้ไปเจอครับผมไป ซึ่งใน PVP เนี่ยมันจะมองเห็นยากหน่อยนะเพราะว่า Ranger มันเยอะนะครับแต่ก็สังเกตตรงไอ้ที่สีเขียวๆด้านล่างแล้วกันเนาะนั่นแหละจะเป็นของเอเลนผมนะครับสีเขียวๆด้านล่างสีเขียวด้านล่างนะครับเห็นบ้างไหมนะครับ นี่ นี่ครับ เห็นบ้างไหมนะมองไม่เห็นเลยครับสีเขียวด้านล่างมีหรือเปล่า <laughs> มีนะครับเราไปทดสอบกันแล้วมันมีเนี่ยเรามาเล่นในนี้มันก็มีนะครับแต่มันมองยากนะ มองยากนิดนึงนะครับ นี่ อ่ะโอเคครับอันนี้ทีมผมก็น่าจะนำละเรียบร้อยละ โอเคมองไม่เห็นเลยครับว่าสีเขียวเด้งหรือเปล่า <laughs> เด้งไปหรือเปล่าไม่รู้มองไม่เห็นครับอันนี้ เรียบร้อยครับชนะไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะทีมเรา นะก็PVP นะครับ ID หลักนะ ID หลักของผมนะทีมผมก็จะเล่นประมาณแนวผสมนะมีแร่พัน5วินะครับมีแร่หนืดด้วยนะครับตัวหนืดไม่ค่อยมีเลยไม่ค่อยได้เล่นนะครับอ่ะเดี๋ยวทีมนี้ต่อครับลุย ยังมองไม่เห็น skill เลยนะครับ ยังมองไม่เห็น skill เลยนะครับ ลองปล่อย5ตัวดีจะไหวกับทีมนี้ปะ เอาไปนะครับเดี๋ยวลองสังเกตนี่ไงเมื่อกี้เห็นไหมสีเขียวเด้งใน PVP นะครับเมื่อกี้เห็นไหมนี่เด้งไหมนี่เด้งเด้งเด้งนะครับยืนได้อีกนะครับไม่ได้ตายไปเลยนะนี่เห็นไหมเอเลนเห็นไหมครับนี่เลยครับนี่เห็นปะมันจะช่วยทำให้มันป่วนได้อีกนิดนึงก็ยังดีนะครับป่วนได้อีกนิดนึงก็ยังดีนะผมมองนะ เราจะแพ้นะครับเมื่อกี้ <laughs> โอ้ยเขาไอ้นี่ว่ะต้องพัดไว้ก่อนนะเขามีตัวบินอ่ะ ขนาดการบินผมก็มีเนี่ยการบินผมทำอะไรเขาไม่ได้เลย <laughs> การบินผมทำอะไรเขาไม่ได้เลยนะอ่ะไป เอาไปครับผมเรียบร้อยแล้วน่าจะดันได้หรือเปล่าโอ้โดนน้ำแข็ง ยังไงครับยังไงตอนนี้ การบินเราโอ้โหแจ็คไปครับแจ็คไปครับพลิกกลับมาชนะได้เรียบร้อยครับผม พลิกครับเรียบร้อยอ่ะนี่นะครับ ก็ ถือว่าเห็นนะเมื่อกี้เห็นอยู่นะครับใน PVP เด้งขึ้นมาให้เห็นเหมือนกันนะครับไปลุยต่อ ทีมนี้อ่ะไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวลองดูเจมมืดจะเสกผมเป็นหินเละเทะหรือเปล่า <laughs> นะเดี๋ยวดูเจมมืดจะเสกเอเลนผมเป็นหินหรือเปล่านะ เอาไปครับปึ๊บปึ๊บ ปล่อยทีม2ไปด้วยทีมนี้ค่อนข้างตึงนะ โอเคโดนแร่300ครับเมื่อกี้ ปึ๊บ โอเคครับ มา ตอนนี้ผมยังไม่เห็นเป็นหินนะ ไม่มีหินเลยตอนนี้นะครับ โอเคเรียบร้อยไม่มีหินนะ <laughs> โดนพัดกลับมานะครับโอเคเราดันไปเลยเรามีบัฟวิ่งจากบาวอัศวินอยู่ เรียบร้อยครับทีมมา โอ้ก็นี่แหละนะครับผมรู้สึกว่าเล่นง่ายขึ้นเยอะนะครับหลังจากที่ผมได้เกียร์สนับไหลใส่ให้ม็อบนะฮะจากคลิปที่แล้วนะครับแล้วก็ได้ความสามารถใหม่ของได้ความสามารถ9ดาวอันใหม่เนี่ยฟื้นพลังเนี่ยใส่ให้กับเอเลนนะครับบอกเลยว่า ชูนิ้วเลยครับเยี่ยมครับผมนะ อ่ะอันนี้ก็จะเริ่มตึงแล้วนะพอจะดันขึ้นมา2นี่เจอแบบทีมแบบโอ้โห คือเรารู้เลยว่าตียากนะครับรู้เลยว่าตียากแน่นอนนะฮะ เนี่ย9ดาว3ตัว4ตัวตัวตึงๆทั้งนั้นนะฮะอันนี้แม็กทั้งตัวแม็กทั้งทีมครับอ่ะทีมนี้น่าจะไหวอยู่ไป โอเคครับลุย มา นี่ครับ ไปครับผม โอเคครับ รู้ว่าเราจะยื้อกับเขาไหวหรือเปล่านะ <laughs> แต่เราทำเอเลนมาใหม่นะน่าจะยืนได้ดีขึ้นนะครับปวดได้ดีขึ้นครับบอกเลยนี่เป็นไง นี่ครับผมบอกเลยเอเลนผมนะสีเขียวเด้งไหมนี่เด้งเมื่อกี้เด้งอยู่เห็นอยู่ออร่าขึ้นนะครับนี่ขึ้นไหมไม่ขึ้นอันนี้หาย <laughs> ขึ้นไหมนี่ขึ้นอ่ะไม่ขึ้นเว้ย ขึ้นปะ ขึ้นไหมขึ้นไหม อ่ะมองยากเนาะตัวอื่นมาทับแล้วแต่เนี่ยเห็นไหมออร่าเขียวเมื่อกี้เห็นละขึ้น ขึ้นขึ้นขึ้นใครงงๆก็ลอง pause นะครับ pause คลิปแล้วดูได้จะมีแสงสีเขียวๆกลมๆอ่ะเนาะข้างๆล่างๆใต้พื้นอ่ะของเอเลนครับฟื้นพลัง เรียบร้อยครับชนะนะ นี่มาเดี๋ยวเล่นอีกเกมหนึ่งไปเดี๋ยวเราดันขึ้นมา2ในคลิปนี้เลยขึ้นได้ไหมนะครับเกมสุดท้าย โอ้โหตึงเปี้ย เอาทีมนี้นะครับลองดูนะ ล็อก9ดาวกับ ไกลทอง9ดาวไกลทอง9ดาวแม็กนี่ถือว่าเป็นตัวป่วนที่ดีนะเพราะว่ามันยืนไกลและยิ่งสร้างกองทัพได้นี่ตีกระเด็นตีกระเด็นอย่างเดียวเลยจนน่าปวดหัวครับบอกเลยนะฮะเราต้องรีบจัดการเขาให้ได้นะสำหรับตัวบาวไกลทองนะครับจัดการไม่ได้ทีมเราลองนะ โอ้โหโดนเสกว่ะโอ้โหเจมมืดทีมนี้เสกแม่นจัดไป จะขึ้น master 2นี่เจอตึงเปี้ยตึงเปี้ย <laughs> ตึงเปี้ยตึงเปี้ยน้ำแข็งไฟไปครับเราเน้นทางด้าน item ไปก่อน โอ้เขาใช้อมตะถูกจังหวะจังเลย โอเคครับเรียบร้อยทีมนี้ <laughs> ไม่ไหวครับตัวปวดเยอะเลยนะฮะก็มีทั้งเจมมืดโพนี่สล็อตนะครับแล้วก็ไก่ทองอ่ะ ถ้าเอาไม่ลงนะยิ่งเป็น9ดาว max นะไงก็สู้ไม่ไหวนะอ่ะโอเคนะครับผมก็คลิปนี้มีเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ